เอง ลัทธิพิสดาร สมัยข้าพเจ้าอยู่ภูเก้าเบื้องต้นข้าพเจ้าอยู่องค์เดียว5 เดือนนั้นได้มียวนคนหนึ่งขึ้นไปหาข้าพเจ้าอายุประมาณ30 ปีเป็นคนรูปร่างขนาดกลางในสมัยนั้นเขามาหาถ่ายรูปเขาเลยขึ้นไปหาข้าพเจ้าเมื่อขึ้นไปหาแล้วจึงชักชวนข้าพเจ้าว่ายาคูยาคูจะพูดอันหนึ่งให้ฟังจะเอาไหมข้าพเจ้าก็เลยบอกว่า เอาไม่เอาก็ขอให้จงพูดไปเสียก่อนอย่าเพิ่งรีบเร่งมาข่มเหงกันนักให้อาตมาฟังเสียก่อนเขาจึงพูดไปว่าเอาตั้งใจฟังให้ดีจะพูดให้ฟังศาสนาก็ไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีทำการงานได้แล้วก็ทำให้ขึ้นสู่รัฐบาลไม่ให้มีกรรมสิทธิ์ส่วนตัวให้แต่พอเพียงได้กินได้อยู่ทำงานให้รัฐบาลหมดให้คนเสมอกัน ยาคูจะยินดีด้วยไหมข้าพเจ้าเลยบอกว่ายินดีไม่ยินดีก็ขอให้จงพูดไปก่อนอาตมาจะฟังอย่าเพิ่งเร่งเพิ่งรีบรัดมากนักเขาจึงพูดต่อไปว่าไม่ให้มีผู้ใหญ่ไม่ให้มีผู้ต่ำไม่ให้มีผู้สูงให้เสมอภาคกันหมดเงินเดือนให้เท่ากันมีความสุขเสมอกันหมดมีลูกออกมาให้รัฐบาลเอาไปเลี้ยงไม่ต้องลำบากของถ้าหากได้มาก็ให้เอาขึ้นรัฐบาลหมดไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าเป็นของให้แต่พอกินพอใจให้คนเสมอกันไม่ให้มีชั้นวรรณะให้เป็นนายเหมือนกันหมดถ้าหากเป็นลูกน้องก็ให้เป็นลูกน้องเหมือนกันหมดถ้าจะเรียกว่าลูกน้องก็ให้เรียกว่าลูกน้องเหมือนกันหมดถ้าจะเรียกว่านายก็เรียกว่านายเหมือนกันหมดไม่ให้มีผู้ใดเป็นใหญ่ให้เสมอกันหมดศาสนาไม่มียาคูจะเห็นดีด้วยไหมคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีท่านเลี้ยงมาเป็นเรื่องของท่านท่านเป็นผู้ทำออกมาท่านก็ต้องเลี้ยงบาปไม่มีบุญไม่มีบุญก็คือกินได้นอนหลับนั่นเองจะเอาด้วยไหม ข้าพเจ้าเลยบอกว่า หมดแล้วหรือยังถ้าหากหมดแล้วอาตมาก็จะตอบถ้าหากว่ายังไม่หมดก็ให้พูดต่อไปเขาบอกว่าขอพูดแค่นี้เสียก่อนขอให้ยาคูตอบมาข้าพเจ้าเลยพูดว่าอาตมาจะถามบ้างละจะทำให้คนเสมอกันนั้นได้อย่างไรคนขาหักจะทำให้เป็นคนขาดีได้ไหมคนโง่จะทำให้เป็นคนฉลาดได้ไหมคนมีกำลังน้อยจะทำให้มีกำลังมากได้ไหมเขาตอบยอมรับความเป็นจริงว่าทำไม่ได้ ข้าพเจ้าจึงพูดต่อไปว่าพ่อก็เป็นพ่อเต็มภูมิแม่ก็เป็นแม่เต็มภูมิจะไปพูดว่าเสี่ยวว่าสหายได้หรือไม่จะไม่ให้มีคุณมีค่าได้อย่างไรหน้าที่ท่านเลี้ยงมาแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะเลี้ยงท่านตอบท่านได้เลี้ยงมาแล้วเลี้ยงตอบท่านทำกิจธุระของท่านดำรงวงตระกูลประพฤติตนให้เป็นคนรับทรัพย์มรดกเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านเราต้องประพฤติอย่างนั้นเหมือนมีคนคนหนึ่งมายกมือไหว้เราว่าสบายดีหรือเราก็ยังได้ยกมือไหว้ตอบว่าสบายดีเรื่องของท่านเลี้ยงเราเราก็ควรเลี้ยงท่านตอบจะไปพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ อาตมาก็ไม่ได้เลื่อมใสด้วยถ้าพูดอย่างนั้นคนจะทำให้เสมอกันนั้นจะทำได้อย่างไรมันไม่เสมอกันดอกเอาอาตมาจะพูดให้ฟังอย่างองค์นี้เก่งทางช่างไม้เก่งทางช่างเหล็กอาตมาเป็นเพียงทุบหินเขาก็ไล่อาตมานี่แหละไปทุบหินองค์เป็นช่างไม้องค์ก็ต้องไปอยู่ร่มอยู่เงาการกินการอยู่การหลับนอนก็ต่างกันหรืออย่างต่ำองค์ก็คงเป็นผู้คุมอาตมาอาตมาเป็นผู้ทุบหินผู้คุมนั้นก็คงจะได้อยู่ในร่มอาตมาก็ต้องได้ทุบหินตากแดดอยู่กลางแจ้งมันจะเสมอกันได้อย่างไรคนเราพ่อก็ต้องเป็นพ่อเต็มภูมิแม่ก็ต้องเป็นแม่เต็มภูมิแผ่นดินก็ยังมีต่ำมีสูงจะให้เสมอกันได้อย่างไรเงิน5 บาทกับเงิน10 บาทอันไหนราคาสูงกว่ากันเงินใบละ100 บาทกับใบละบาทอันไหนราคาสูงกว่ากัน เขาเลยตอบว่าเงินใบละ100 บาทราคาสูงกว่า ข้าพเจ้าก็เลยพูดต่อไปว่ามันก็มีชั้นวรรณะอยู่ในตัวมันใครไปทำให้มันก็คุณสมบัติของมันมีของมันเองดินไม่มีปุ๋ยกับดินมีปุ๋ยมันก็ยังมีคุณสมบัติต่างกันไม้ยูงกับไม้ไผ่อันไหนมันดีน้ำหนักเท่ากันไม้ยูงก็ราคาสูงกว่าคุณสมบัติมันก็ต่างกันมันก็สูงขึ้นตามคุณสมบัติของมันพ่อก็เป็นพ่อเต็มภูมิแม่ก็เป็นแม่เต็มภูมิจะไปเตะตูดว่าสหายหมดก็ไม่ได้ตัวเองโง่แล้วจะมาสอนให้คนอื่นโง่ด้วยองค์เป็นบ้าแล้วยังจะมาสอนให้อาตมาเป็นบ้าด้วยอาตมาไม่ไปด้วยนะถ้าหากว่าไม่มีชั้นวรรณะแล้วทำไมไม่ให้สตาลินมาทุบหินบ้างล่ะให้ทหารไปเฝ้าอยู่ทำไมเป็นร้อยเป็นพัน เขาเลยพูดขึ้นว่าโอ้ยถ้าพูดไปแล้วขี้ช่อขี้โกงยาคูนี่น่าโมโหแท้ๆข้าพเจ้าเลยพูดว่ามันถูกตามคำของอาตมานะขอให้พิจารณาดูอย่าเพิ่งโกรธเพราะมันมีที่แซงอาตมาก็เลยแซงจะโกหกได้ก็โกหกได้เฉพาะคนโง่ๆเท่านั้น